ขามณี นักวิชาการแรงงานชำนาญการพิเศษ เข้าร่วมประชุมและตรวจติดตามการดำเนินการโครงการส่งเสริมและป้องกันเกี่ยวกับความปลอดภัยในการทำงาน และคลินิกโรคจากการทำงาน ระหว่างวันที่ 15-16 ธันวาคม 2565 โดยมีนายเสนอ ฟางแก้ว รองอธิบดีกรมสวัสดิการและคุ้มครองแรงงาน เป็นประธานในพิธีเปิด
อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้สำนักงานสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดสุโขทัยด้วยนะคะ